สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
การพยายามทำลายสถิติในน่านน้ำอันหนาวเหน็บได้รับความสนใจจากทั่วโลกเมื่อนักว่ายน้ำชาวชิลีตัดสินใจท้าทายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์โดยการลงแข่งขันเพื่อสร้างสถิติโลกใหม่สำหรับการว่ายน้ำระยะทางไกลที่สุดในทะเลน้ำแข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนอกเหนือจากความท้าทายส่วนตัวแล้วการพยายามในครั้งนี้ยังถูกออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์ด้านสิ่งแวดล้อมนักว่ายน้ำและทีมงานหวังว่าการดึงดูดสายตาจากทั่วโลกจะช่วยปลุกจิตสำนึกเกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อนและการละลายของธารน้ำแข็ง สถิติการว่ายน้ำในน่านน้ำเยือกแข็งเคยถูกทำลายหลายครั้งโดยนักว่ายน้ำจากยุโรปและอเมริกาเหนือแต่ความพยายามของนักว่ายน้ำชาวชิลีครั้งนี้ถือว่ามีเอกลักษณ์เพราะเขามุ่งหมายทำระยะทางที่ยาวกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาและยังต้องเผชิญกับกระแสน้ำแรงในมหาสมุทรทางตอนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายของสภาพอากาศ หากสำเร็จเขาจะถูกจารึกชื่อใน Guinness World Record และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬารุ่นใหม่รวมถึงผู้ที่ต่อสู้กับข้อจำกัดในชีวิตความพยายามในครั้งนี้ได้รับการติดตามจากแฟนกีฬาทั้งในชิลีและนานาประเทศหลายคนมองว่าเขาคือสัญลักษณ์ของความกล้าและความพยายามขณะที่อีกหลายฝ่ายเห็นว่านี่เป็นความเสี่ยงเกินไปต่อชีวิตแม้จะมีมาตรการความปลอดภัยก็ตามซึ่งบนโซเชียลมีเดียมีทั้งเสียงเชียร์และความกังวลปะปนกันไปแต่สิ่งที่ชัดเจนคือการว่ายน้ำในครั้งนี้ทำให้ผู้คนหันมาพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทรมากขึ้น